สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสำหรับแฟนๆขนมจีบนะคะ บางคนซื้อไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าทรงขนมจีบเนี่ยมันทำยังไงคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดู ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของตอนที่มันเป็นทรงตะกร้าหรือทรงหลุยนะคะ แรกเริ่มเลย เราก็ทำการดึงตัวดุดแม่เหล็ก เอาขอเกี่ยวทั้งสองข้าง ด้านหนึ่งจะเป็นที่เกี่ยวอีกด้านหนึ่งเป็นห่วงธรรมดานะคะ จากนั้นเราก็เกี่ยวเข้าไป อ่า เราได้ละ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการจัดทรงข้างๆ ให้มันงอเข้ามา เราจะทำการจับด้านหน้ากับด้านหลัง นิดนึงก่อน อย่าเพิ่งบีบนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าบีบเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ ตรงนั้นมันยับเสียทรงไปนะคะ เราจะค่อยๆ โอเค หลังจากเราได้ตูดประมาณเท่าๆกันแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาแม่เหล็กนะคะ ดูดกันเหนือตัวเกี่ยวที่เราเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อกี้ โอเค ได้ทรงแล้วแต่ว่า ยังไม่เพอร์เฟกต์ เราจะต้องทำการ อ่าดันทรงนิดนึง ให้ทั้งสองข้างมันดู balance กันนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบตูดมีพื้นที่หน่อยแล้วก็จะ จับไว้แค่นี้ก็พอนะคะ จะได้ดูน่ารักน่ารักน่ารักเหมือนขนมจีบ อ่า ด้านนี้ยังไม่โอเค เราก็ดันขึ้นมานิดนึง นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นทรงขนมจีบ ทำง่ายๆแค่นี้เอง ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ค่ะ